แล้วลองเล่าสิคุณน้ำค้างทำไมพอทราบสาเหตุไหมทำไมมันเกิด
ก็เป็นก้อนเนื้อเหมือนเท่านิ้วโป้งอะค่ะ
มันปูดออกมาฮะ
ใช่แล้วก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า
ครับ
ต้องผ่าดูว่ามันเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณแม่ก็ตกใจแม่บอกว่าอย่าไปผ่านะอะไรเงี้ยพอดีมีเพื่อนแนะนำ
ครับ
เขาขายอาหารเสริมอยู่ก็บอกว่าให้ลองกินตัวนี้ดูก่อน เผื่อจะหายเผื่อจะไม่ต้องไปผ่าอะไรเงี้ยแล้ว
ครับ
เพราะว่าถ้าผ่าแล้วมันจะเป็นแผลอันตรายอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าถ้ามันผ่าแล้วมันลามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วก็
ก็ หายยากอย่างเงี้ยค่ะเห็นคนแถวบ้านเขาเป็นอย่างเงี้ยเป็นมะเร็งที่คออย่างเงี้ยแล้วแม่บอกว่าพอ้ผ่าแล้วละลามแล้วมันก็จะไปใหญ่เลยอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็บอก
จึง ครับ โอ ฮะก็ยิ่งกังวลไปอีก
กังวลไปอีกแล้วนี่เพื่อนบอกให้กินตัวนี้ดูตัวบิมตัวนี้ดูเขาให้มากิน
ฮะ ครับ แล้วเชื่อ
ลองกินดู
เพื่อน
ก็เชื่อเพราะเราไม่อยากผ่าไงคะเพราะว่ามัน
อ๋อไม่อยากผ่าฮะ
ผ่าแล้วยังแม่บอกว่าถ้าผ่าแล้วมันจะถ้ามันไม่หายแล้วมันลามมันยิ่งไปใหญ่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ก็เลยกินตัวที่เพื่อนแนะนำให้ลองดูเพราะเราไม่อยากผ่าแล้ว
ครับ ทานครั้งแรกกี่แคปซูลครับ
วันหนึ่งก็สองก่อนนอน
2แคปซูลก่อนนอนเลย
ค่ะ
ทานกี่วันแล้วครับตั้งแต่เริ่มที่
เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆ
ค่ะก็ค่อยๆยุบลง
ผ่านไปกี่วันฮะมันเริ่มยุบลงครับ
ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ
ครับ
ค่อยๆจากที่มันแข็งลงมันก็ค่อยๆอ่อนลง
อ๋อเพราะจับทุกวัน
ค่ะ จับทุกวันเพราะก็ไม่อยากให้มันหายค่ะกลัว
<laughs> อ๋อ
ไม่อยากผ่าค่ะ
ไปพบคุณหมออีกครั้งหนึ่ง
คุณหมอก็บอกว่าเขาจับดูเขาบอกว่าอ๋อ ก็ยุบแล้วนี่ไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยก็เลยบอกก็กินอาหารเสริมอะค่ะ
ครับ
คุณหมอบอกก็ดีไม่ต้องผ่า
ตอนนี้กี่เดือนแล้วครับประมาณ2 เดือนได้ยังครับ
ได้แล้ว